สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ เราอยู่กับ Channel Gameconlover ครับ วันนี้ Channel Gameconlover ขอพาทุกคนมาอยู่กับ WordPress นะครับ ในวันนี้ครับเดี๋ยวพาทุกๆคนนะครับมาเปิดร้านค้าออนไลน์นะครับ ใครที่อยากขายของบนเว็บไซต์นะครับ เปิดขายของออนไลน์นะครับ วันนี้ครับเราจะพาทุกคนมารู้จักกับปลั๊กอินอีกหนึ่งตัวนะครับ มีชื่อว่า WooCommerce นะครับ ซึ่ง WooCommerce เป็นหนึ่งในปลั๊กอินที่ใช้สำหรับเปิดร้านค้าขายของออนไลน์นะครับ หรือว่าทำ e-commerce นั่นเองนะครับ ลองมาดูกันว่าในวันนี้เจ้า WooCommerce นะครับ สามารถทำอะไรได้บ้าง มีขั้นตอนในการติดตั้งอย่างไร แล้วก็เพิ่มสินค้าอย่างไร ขายอย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้มาติดตามชมกันครับกับ Channel Gameconlover ครับ ครับ และก่อนที่เราจะไปดูขั้นตอนในการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันนิดนึงนะครับ ถ้าเราติดตั้งแล้วนะครับ เราจะได้ร้านค้าของเราออกมาในลักษณะใดบ้างนะครับ ในส่วนแรกครับเมื่อเราติดตั้งเสร็จนะครับ เพิ่มสินค้าอะไรเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีสินค้าต่างๆนะครับ ในร้านค้าของเรามีข้อมูลรูปภาพสินค้านะครับ ภาพประกอบของสินค้า มีราคา มีชื่อสินค้านะครับ จะเลือกช้อปปิ้งนะครับ ลูกค้าเราก็สามารถเข้าไปช้อปปิ้งได้ เลือกสินค้าได้นะครับ มีการแสดงสินค้าต่างๆนะครับ เราสามารถตั้งค่าเลือกรูปแบบการแสดงผลได้ก็จากธีมที่เราเลือกนะครับ อันนี้เราก็จะมาตั้งค่ากันในส่วนหลังนะครับ ประเภทของสินค้าครับก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่เราอาจจะต้องตั้งค่าธีมให้เหมาะสมกับร้านค้าของเราด้วยครับ และเดี๋ยวในขั้นตอนถัดมาครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในหน้า WordPress นะครับ หลังบ้านของ WordPress ของเรานะครับ ให้เข้าไปที่ Plugin นะครับ แล้วเลือกที่ Add New Plugin นะครับ เพื่อทำการติดตั้ง Plugin WooCommerce ของเรานะครับ ก็ค้นหาคำว่า WooCommerce นะครับ โอเค เราจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ WooCommerce แล้วก็เลือก Install Now นะครับ เพื่อทำการติดตั้งแล้วก็เปิดใช้งานตัวนี้นะครับ โอเค ติดตั้งแล้วครับ ให้เรากดที่ Activate นะครับ เพื่อเปิดใช้งาน WooCommerce นะครับ จะมีคำว่า Active ขึ้นนะครับ ให้เรา refresh สักครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้ปรับเปลี่ยนเมนูครับ ที่เมนูด้านข้างครับ จะเห็นว่ามีเมนูเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือ WooCommerce และสินค้าครับครับ เราลองมาดูที่ตัวเมนูของ WooCommerce นะครับ ว่าประกอบไปด้วยเมนูอะไรบ้างนะครับ ที่เมนูแรกครับ จะมีเมนูย่อยอยู่ ชื่อว่าหน้าแรกนะครับ เมนูตัวนี้ครับ จะมีหน้าที่แสดงผลแดชบอร์ดนะครับ ของยอดการสั่งซื้อข้อมูลต่างๆนะครับ ที่เราควรจะต้องทราบนะครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาขายสินค้าเป็นอย่างไร ขายอะไรได้เท่าไหร่นะครับ ก็จะมียอดมีข้อมูลแจ้งไว้ในส่วนของหน้าแรกนะครับ ถัดมาครับเมนูคำสั่งซื้อครับ เมนูนี้ครับจะแสดงรายละเอียดนะครับของข้อมูล นะครับเมื่อมีการทำรายการสั่งซื้อเข้ามาสถานะของการสั่งซื้อข้อมูลลูกค้านะครับจะแสดงในส่วนของคำสั่งซื้อ นะครับเมนูลูกค้าครับอันนี้ก็จะเป็นการแสดงข้อมูลของผู้ที่เข้ามาใช้ นะครับในส่วนของเว็บไซต์ของเรานะครับมีข้อมูลการสั่งซื้อยอดรวมสั่งซื้อล็อกอินหรือว่าลงทะเบียนลูกค้าเมื่อวันที่เท่าไหร่ นะครับ มียอดคำสั่งซื้อรวมเท่าไหร่นะครับ สำหรับเมนูลูกค้านะครับในส่วนของรายงานครับเราก็สามารถทำสรุปรายงานการสั่งซื้อประเภทต่างๆได้ นะครับก็จะเข้ามาที่เมนูนี้นะครับการตั้งค่าครับจะเป็นการตั้งค่าร้านค้าก่อนที่จะเปิดขายหรือตั้งค่าในส่วนที่เราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูที่เมนูนี้นะครับในส่วนของเมนูตั้งค่าประกอบด้วยอะไรบ้าง นะครับในส่วนแรกครับ เมนูทั่วไป นะครับเมนูทั่วไปครับจะเป็นการตั้งค่าที่อยู่ นะครับของร้านค้าของเรานะครับว่ามีบ้านเลขที่อะไรอยู่ที่ไหนประเทศอะไร นะครับตัวเลือกทั่วไปครับขายที่ไหนบ้างนะครับอย่างของเรานะครับตั้งค่าในประเทศไทยเราก็จะขายที่เฉพาะประเทศนะครับที่เราเลือก นะครับแล้วก็จัดส่งอย่างไรนะครับแล้วร้านค้าตั้งอยู่ที่ไหน นะครับมีการคำนวณภาษีไหมเปิดใช้งานคูปองได้ไหมคูปองในที่นี้ครับก็จะเป็นลักษณะของคูปองส่วนลด นะครับอาจจะลดได้ตามบิลหรือลดตามคำสั่งซื้ออันนี้ก็สามารถมาตั้งค่าได้นะครับสกุลเงินครับ ก็เป็นสกุลเงินบาทนะครับข้อมูลทั่วไปในการตั้งค่านะครับเครื่องเครื่องหมายตั้งหลักพันนะครับสัญลักษณ์ขั้นทศนิยมจำนวนทศนิยมกี่ตำแหน่งก็สามารถมาตั้งค่าได้ นะครับถัดมาครับเมนูที่สองที่เราจะต้องเข้ามาตั้งค่าก่อนที่จะเปิดร้านนะครับก็คือ ประเภทของสินค้านะครับข้อมูลตัวเลือกสินค้านะครับแสดงสินค้าที่ไหน นะครับรูปภาพนะครับหน่วยของน้ำหนักสินค้าเป็นกิโลไหม หรือว่าเป็นกรัมเป็นปอนด์เป็นออนซ์นะครับอยู่ที่ประเภทแล้วก็ชนิดของสินค้า นะครับหน่วยความกว้างความยาวความสูงนะครับ เป็นนิ้วเป็นเซนติเมตรมิลลิเมตรมีหลา นะครับระบบการรีวิวครับลูกค้าสามารถเลือกรีวิวหรือว่าให้คะแนนสินค้าให้คะแนนความพึงพอใจได้ในสินค้าแต่ละประเภทอันนี้เราจะเปิดหรือปิด ก็ได้นะครับก็เข้ามาตั้งค่าที่ส่วนนี้ครับ ส่วนถัดมาครับอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน นะครับจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการจัดส่ง นะครับจัดส่งที่ไหนภูมิภาคอะไรนะครับก็เข้ามาเพิ่มหรือว่าแก้ไขได้อันนี้เราตั้งค่าไว้ให้เป็นการจัดส่งฟรี นะครับประเภทการขนส่งขนส่งเฉพาะในประเทศไทย อันนี้ก็เข้ามาเพิ่มเติมหรือว่าประเภทของการจัดส่งอาจจะเป็นผู้ให้บริการ หลายๆอ่าหลายๆเจ้านะครับอาจจะเป็น Flash เป็นอ่า Kerry อันนี้ก็สามารถตั้งค่าเพิ่มเติมและเลือกประเภทของการให้บริการได้นะครับสำหรับการจัดส่ง นะครับสุดท้ายครับที่เมนูที่เราจะต้องมาตั้งค่านะครับสำคัญที่สุดเลยนะครับประเภทของการชำระเงินวิธีการชำระเงิน นะครับชำระแบบไหนบ้างชำระเงินปลายทางก็จะต้องสอดคล้องกับวิธีการจัดส่งด้วยนะครับชำระด้วยเช็คธนาคารหรือโอนเข้าบัญชีนะครับสำหรับการโอนเข้าบัญชีนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่การจัดการ นะครับเลือกชื่อนะครับหรือว่าข้อมูล ว่าเป็นข้อมูลธนาคารอะไรชำระเงินแบบไหนอันนี้เราก็จะอธิบายในส่วนของขั้นตอนครับก็จะเป็นการอธิบายเหมือนกันว่าเมื่อชำระเงินแล้วแจ้งการโอนที่ไหนอย่างไรบ้าง นะครับข้อมูลบัญชีครับอันนี้เราสามารถเพิ่มเลขบัญชี นะครับได้ นะครับว่าเรามีกี่บัญชี นะครับเป็นของธนาคารใดบ้างก็ระบุลงไปในส่วนนี้ซึ่งส่วนนี้ครับก็จะไปแสดงในส่วนของขั้นตอนเมื่อลูกค้ามีการ สั่งซื้อนะครับเลือกรายการสินค้า ก็จะไปขึ้นให้ลูกค้าเข้ามาเพื่อชำระเงินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสี่เมนูหลักๆนะครับในเมนูตั้งค่าครับที่เราจะต้องตั้งค่าให้เสร็จสิ้นก่อนที่จะเปิดร้านค้านะครับเมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วครับเมนูที่สำคัญอีกเมนูหนึ่งนะครับให้เราเข้ามาดูที่เมนูสินค้าครับ เมนูสินค้าจะประกอบด้วยเมนูหลักๆอยู่ห้าเมนูด้วยกันนะครับเรามาดูที่สินค้าทั้งหมดก่อน ก็จะแสดงสินค้าที่เรามีทั้งหมดนะครับว่าเรามีสินค้าอะไรบ้างชื่ออะไรบ้าง นะครับ เมนูเพิ่มครับอันนี้ก็จะเพิ่มสินค้าใหม่เข้าไป นะครับหมวดหมู่ครับที่เมนูหมวดหมู่นี้นะครับเรามีสินค้าประเภทใดบ้างเช่น ขนมถ้าเป็นร้านค้าอาจจะเป็นขนมเป็นเครื่องดื่ม นะครับสินค้าทั่วไปของใช้ทั่วไปอันนี้เราก็จะมาเพิ่ม ในส่วนของหมวดหมู่สินค้า นะครับป้ายกำกับครับหรือว่าแท็กที่เราจะบอกว่าสินค้าอันนี้สินค้าเกี่ยวกับอะไรประเภทอะไร นะครับก็ใส่ข้อมูลขยายเพิ่มเติมไปนะเพื่อสะดวกกับลูกค้าในการค้นหา นะครับคุณสมบัติกับรีวิวอันนี้เดี๋ยวเรามาดูในภายหลัง นะครับครับและนี่ก็คือการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับสำหรับ การใช้งาน WooCommerce นะครับและเมื่อเราตั้งค่าเบื้องต้นทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เป็นขั้นตอนในการเพิ่มสินค้า นะครับในส่วนของขั้นตอนการเพิ่มสินค้าครับ เดี๋ยวตอนหน้าครับเราจะมาอธิบายในการตั้งค่าการใส่ราคาการใส่ เอส เค ยู หรือว่ารหัสสินค้า นะครับสำหรับวันนี้ครับใครที่ ติดตามรับชมแล้วเกิดข้อสงสัยนะครับก็สามารถเข้าไป ดูย้อนหลังได้นะครับและเข้าไปที่เว็บไซต์ จีคอนเลเวอร์ ดอท คอม นะครับไปดูข้อมูลเพิ่มเติมอื่นๆได้นะครับหรือว่าแอดไลน์เข้ามาพูดคุยสอบถามข้อสงสัยกันได้นะครับสำหรับตอนนี้พักกันไว้เท่านี้ก่อนนะครับในวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากครับสวัสดีครับ